ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ฮิฮิ
จรวดไฟทะลุ
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ข้าคือเจ้ากุ้งอันดับ
สุดยอดไปเลย
รักนิรันดร์
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ตอนข้าจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะ
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
Perfect
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อันดับ
วงล้อหมุนก็
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้